AI Zonepang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการจัดการเสียงด้วยตัวระบบ เอ ไอ หรือว่าสร้างเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ นะคะ เมื่อเราเข้าสู่หน้าระบบ Zonepang เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือกไปที่เมนูจัดการเสียงด้วย เอ ไอ เมนูนี้เลยนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเขาจะพาเราเข้ามาในหน้าจัดการเสียงด้วย เอ ไอ ทันทีเลยนะคะ การจัดการเสียงด้วย เอ ไอ นะคะ จะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือสร้างเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ และเปลี่ยนเสียงเป็นข้อความนะคะ เรามาดูสร้างเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ กันก่อนเลยค่ะ เราก็คลิกไปที่สร้างเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ แบบนี้นะคะ เขาจะพาเราเข้ามาในหน้าระบบสร้างเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เราใส่รายละเอียดที่เราต้องการจะให้ เอ ไอ พากย์เสียงนะคะ ลงไปในช่องด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ อาจจะเป็นคอนเทนต์ของเรานะคะ หรือโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะใช้เป็นนิทานเรื่องสั้นนะคะนำมาเป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆดูค่ะนี่นะคะก็จะเป็นรายละเอียดนิทานเรื่องสั้นที่หนูจะนำมาเป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆดูนะคะ ก็คือสุนัขจิ้งจอกนะคะ กับจระเข้นะคะ พอเราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเลือกเสียงพากย์กันค่ะในขั้นตอนที่สองนะคะ ให้พี่ๆคลิกซ้ายหนึ่งครั้งไปในช่องนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีเสียงพากย์ขึ้นมาให้พี่ๆเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง
อ่ะประมาณนี้นะคะ พี่ๆชอบเสียงไหนนะคะ พี่ๆสามารถคลิกเล่นเสียงนั้นนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการเป็นสไตล์เสียงแบบไหนนะคะ ในหน้าเลือกเสียงนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถค้นหาเสียงได้นะคะ โดยค้นจากชื่อของเสียงนะคะ ในกรณีที่พี่ๆเจอเสียงคนที่ถูกใจแล้วนะคะ และจำชื่อเขาได้ พี่ๆก็อาจจะเซิร์ชชื่อของเสียงนั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่น คุณงาม
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง
หรือจะเลือกจากฟิลเตอร์ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ฟิลเตอร์แรกเนี่ยจะเป็นภาษานะคะ ถ้าเกิดพี่ๆต้องการเป็นภาษาไหนก็สามารถเลือกค้นหาเป็นภาษานั้นได้เลย แล้วก็ฟิลเตอร์ที่สองนะคะ จะเป็นค้นหาเสียง สไตล์เสียงตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกสไตล์เสียงได้นะคะ ว่าอยากจะได้สไตล์เสียงเป็นแบบไหนนะคะ ของเราจะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือสไตล์เสียงน่ารัก มั่นใจ อบอุ่น ขี้เล่น แล้วก็อื่นๆนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถเลือกดูได้เลยนะคะอันนี้หนูก็จะยกตัวอย่างเป็นสไตล์เสียงแบบอบอุ่นนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการสไตล์เสียงอบอุ่นแล้วนะคะ เราอยากจะค้นหาหมวดหมู่อื่นนะคะ พี่ๆก็สามารถกดล้างฟิลเตอร์ออกตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะกลับไปเป็นหน้าหลักค่ะ ส่วนค้นหาหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ หลายสไตล์เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเป็นสไตล์เรื่องเล่าตัวละครนะคะ สไตล์แบบบรรยาย หรือสไตล์สารคดี พี่ๆชอบเป็นสไตล์ไหนก็สามารถมาเลือกได้ที่หมวดหมู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้หนูก็จะเลือกเป็นสไตล์เล่าเรื่องนะคะ สามารถค้นหาเพศได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆต้องการเป็นเสียงแบบผู้หญิง ผู้ชาย วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ หรือวัยรุ่น ตรงนี้พี่ๆก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ หนูก็จะเลือกเป็นสไตล์เสียงแบบเรื่องเล่านะคะ แล้วก็จะยกตัวอย่างเป็นเสียงนี้นะคะ
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าคุณจะมีวันที่ดี
พอเราเลือกเสียงได้แล้วนะคะ ให้เรากดใช้เสียงนี้เลยค่ะ ที่ปุ่มนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ เสียงที่เราเลือกนะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในรูปแบบเสียงเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็มีรูปแบบภาษาให้เลือกด้วยนะคะ ความเร็วในการพูดนะคะ ความเร็วปกติมันจะอยู่ที่คูณหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ๆอยากจะให้พูดเร็วนะคะ พี่ๆก็สามารถเพิ่มความเร็ว หรืออยากจะให้พูดช้านะคะ ก็สามารถลดความเร็วได้เลยนะคะ อันนี้หนูก็จะเลือกเป็นความเร็วปกตินะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆกดถัดไปที่ปุ่มด้านขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ เขาจะพาเรามาที่หน้าชำระเงินแบบนี้นะคะการชำระเงินของตัวระบบ AI Zonepang นะคะ สามารถชำระเงินได้ทั้งหมด สอง วิธีด้วยกันค่ะ ก็คือการชำระเงินแบบกระเป๋าปังนะคะ วิธีการเติมเครดิตปังลงไปในระบบ AI Zonepang นะคะ สามารถดูได้ที่คลิปแนะนำ AI Zonepang ได้เลยนะคะ หนูจะมีบอกเอาไว้ในคลิปนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ และวิธีที่สองนะคะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code Payment ค่ะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถเลือกวิธีในการชำระเงินได้เลยค่ะหนูจะขอเลือกเป็นการใช้กระเป๋าปังนะคะ เพราะว่าตรงนี้เรายังมีตัวเครดิตปังอยู่ค่ะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ชำระเงินตรงนี้ได้เลย นี่นะคะก็จะเป็นเสียงพากย์ที่ตัว เอ ไอ นะคะ ได้ทำการเจนมาให้เรานะคะ หัวข้อก็คือสุนัขจิ้งจอกกับจระเข้นะคะ เราสามารถคลิกเล่นเสียงได้นะคะ โดยคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ปุ่มนี้นะคะ
สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินไปกินน้ำที่ริมแม่น้ำ
ประมาณนี้นะคะหรือว่าถ้าเราอยากดูรายละเอียดเสียงพากย์เพิ่มเติมนะคะ ให้เราคลิกซ้ายไปที่เสียงพากย์ของเราแบบนี้นะคะ มันจะมีรายละเอียดต่างๆที่เราได้ทำการเซตเอาไว้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพร้อมหรือสคริปต์ที่เราใส่ลงไปนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะคะ ว่าเป็นเสียงของใครนะคะ เป็นภาษาไทย ความเร็วคูณหนึ่ง วันที่สร้างเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เสียงนี้นะคะมีความยาวกี่วินาทีนะคะ แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดาวน์โหลดเสียงนี้มาใช้นะคะ เราก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ มันจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์เสียงมาใช้แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะสร้างเสียงพากย์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ โดยเปลี่ยนเสียงคนพูดนะคะ เราก็สามารถคลิกที่สร้างเสียงด้วยเทมเพลตนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องไปสร้างใหม่ค่ะ เขาก็จะมี prompt หรือว่าข้อความของเทมเพลตเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขึ้นมาให้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกเสียงได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ได้ทำการสร้างแคปชั่นด้วย AI Zonepang ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอยากจะเอาแคปชั่นนะคะ ที่เราได้ทำการ gen ออกมามาพากย์เสียงนะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกไปที่สร้างแคปชั่นด้วย เอ ไอ ได้เลยนะคะ ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติของแคปชั่นที่เราได้ทำการ gen เอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่ๆนะคะ อยากจะใช้แคปชั่นที่เรา gen เนี่ยมาให้ตัว เอ ไอ เขาพากย์เสียงนะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มนำไปสร้างเสียงพากย์ได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ตัวรายละเอียดแคปชั่นที่เรา gen ออกมาเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในหน้าเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เลือกเสียงตามที่เราต้องการได้เลย ง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ